ครับพี่น้องผม มาลุ้นบั้งไฟกาบกล้วยพ่อใหญ่ชายอีก <laughs> จูดแต่บั้งไฟกาบกล้วยนี่ละ เข้าฐานใหญ่อันตรายครับผม เข้าฐานน้อยดีกว่า ฐานพ่อใหญ่ชายครับผม ไฮ่นากะ เพิ่นก็มาไถให้เรียบร้อยแล้วครับผมมื้อนี้ จูดบั้งไฟขอฟ้าขอฝน มาลุ้นกันครับผม อ้าว กำลังไปพี่น้อง ลุ้นครับผม ไปบ่ไป ขึ้นบ่ขึ้น ไปบ่ไป โอ้ย สูตรพ่อใหญ่ชายก็สิได้ โอ้ย โอ้ย <laughs> เพราะปานนี้แหละพี่น้อง โอ้ย เพราะปานนี้แหละคือเบิ่งทรง <laughs> ว่าแม่นสิขึ้นก็บ่ขึ้น <laughs> อ่า คลิปห้าครับผม